สวัสดีครับน้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เคมีเล่มที่สองแล้วนะครับ เล่มที่สองเนี่ยเราเป็นเล่มสีส้มเนาะเป็นรูปของตัวนี้คืออะไรเนี่ย อุปกรณ์นี้ชื่ออะไรเรียนเล่มหนึ่งละ ตัวนี้ชื่อ บิวเรตถูกต้องไหมตัวนี้คือบิวเรตถูกไหมครับอ่ะ นี่คือเคมีเล่มสองเนาะเป็นกลุ่มของปริมาณสัมพันธ์นะครับ เล่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับพื้นฐานของเคมีภาค คำนวณทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้อหาพื้นฐานของเคมีภาคคำนวณเห็นปะในการที่เราจะเรียนเล่มสามสี่ เออสามสี่ ห้าไม่ค่อยสามสี่เนี่ยเรียนเล่มสามเล่มสี่เนี่ย น้องต้องมีพื้นฐานสองเล่มนี้เอ้ยเล่มนี้เห็นปะ เออเพราะว่าเนื้อหาต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการคำนวณมากขึ้นเห็นปะคือเคมีเนี่ยตอนเล่มแรกน้องเรียนบรรยายหมดแล้วเป็นพื้นฐานเคมีบรรยาย ถูกไหมต่อมาเนี่ยเล่มเนี้ยเราจะเรียนเนื้อหาของเคมีภาคคำนวณบ้างซึ่งการคำนวณเนี่ยครับน้องถ้าน้องไม่เก่งคณิตเนี่ยพี่พูดตรงๆว่ามันจะ มีปัญหานิดหนึ่งเนาะในการคำนวณซึ่ง แล้วหลักการคำนวณอ่ะ คือมันต้องมี mindset ในการคำนวณด้วยในวิชาเคมีเห็นปะมันไม่ใช่เขาเอาแค่เลขมาบวกลบเลขกันน้องต้องคิดก่อนว่า ต้องทำยังไงคำนวณยังไงอันนั้นคือการคิดเนาะซึ่งในเล่มนี้นะครับน้องประกอบไปด้วยสามบทด้วยกันบทที่หนึ่งคือโมลและสูตรเคมีครับบทที่สองคือสารละลายและบทที่สามคือปริมาณสารสัมพันธ์นะครับมีอยู่สามเนื้อหาสามบทด้วยกันเห็นเนาะซึ่งสามบทนี้ครับน้องเราพูดตรงว่า เราเรียนน้อยกว่าเล่มหนึ่ง อ่า เป็นพื้นฐานเหมือนกันแต่เรียนน้อยมากน้องเป็นพื้นฐานเล่มหนึ่งซึ่งเล่มนี้พี่พูดตรงๆนะว่าพี่น้องต้องฝึกโจทย์ อ๋อเล่มนั้นน้องต้องฝึกโจทย์ดีๆเลยเพราะว่าอะไรไหมครับ เพราะว่าเล่มนี้เนี่ยเนื้อหาสำคัญมากแล้วก็ออกข้อสอบเยอะมากนะน้องโดยเฉพาะในส่วนของเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์เนาะ ใน สามบทนี้เนี่ยบทที่เป็นพื้นฐานนะครับน้องมันจะมีบทพื้นฐานกับบทบทหลักบทหลักที่ออกข้อสอบนะครับน้องคือบทเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์เห็นปะ ปริมาณสารสัมพันธ์เนี่ยเป็นหัวใจหลักของเล่มนี้เห็นเนาะเพราะมันคือกลุ่มปริมาณสารสัมพันธ์ต้องไหมครับ เนี่ยปริมาณสารสัมพันธ์เป็นหัวใจหลักของเล่มนี้เลยนะครับ แต่อีกสองบทข้างหน้าน่ะโมลและสูตรเคมีแล้วก็สารละลายเนี่ยสองบทเนี่ยครับน้องเป็นพื้นฐานของบทปริมาณสารสัมพันธ์เห็นปะ เวลาข้อสอบออกเนี่ยมันจะออกบทแค่บทปริมาณสารสัมพันธ์ครับน้องแต่ว่าน้องจะทำปริมาณสารสัมพันธ์ได้น้องต้องมีพื้นฐานของเรื่องของโมลและสูตรเคมีแล้วก็สารละลาย เห็นปะ แสดงว่าสองบทเนี่ยเป็นบทที่สำคัญมากน้องต้องทำความเข้าใจก่อนน้องถึงจะไปเรียนปริมาณสารสัมพันธ์ได้ ซึ่งพี่พูดเลยนะปริมาณสารสัมพันธ์อ่ะเป็นบทที่ ง่ายจริงๆเป็นบทที่ง่ายครับน้องแต่ว่าน้องหลายๆคนน่ะพี่สังเกตเห็นแล้วว่า น้องค่อนข้างที่จะทำไม่ได้ นะครับน้องรู้สึกว่ามันคำนวณไม่ได้แต่จริงๆแล้วน่ะที่น้องทำไม่ได้อะมันไม่ได้เป็นเพราะว่าน้องไม่ได้ปริมาณสารสัมพันธ์บางคนน่ะมันไม่ได้เพราะปริมาณสารสัมพันธ์ของน้องมันไม่ได้เพราะน้องไม่ได้ตั้งแต่บทโมล สูตรเคมีแล้วก็สารละลายเพราะถ้าน้องไม่มีพื้นฐานสองบทเนี้ย ปริมาณสารสัมพันธ์อ่ะมันคือเอาสองบทนั้นมาประยุกต์ เห็นไหมพอเอาสองบทนั้นมาประยุกต์น่ะน้องตายเลยนะครับซึ่งยังไงข้อสอบก็ออกแนวประยุกต์อย่างแน่นอนแต่จริงๆมันไม่ยากมากนะครับซึ่งพี่พูดเลยว่าถ้าน้องทำปริมาณสารสัมพันธ์ได้น้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าห้าถึงสิบคะแนนอืมเพราะมันออกเยอะขนาดนั้นเลยครับน้องห้าถึงสิบคะแนนจากร้อยอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ก็ มันสำคัญมากบทนี้เพราะว่าถ้าน้องทำไม่ได้น่ะเล่มสามเล่มสี่น้องก็ตายเฮียดเลยใช่ปะคือน้องตายแน่นอนถ้าน้องทำไม่ได้โอเคเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเราเข้าสู่เนื้อหาบทแรกกันเลยครับคือเรื่องของโมลและสูตรเคมี จิ้มได้ไหมเนี่ย จิ้มได้ไหม จิ้มไม่ได้ นะครับเป็นเพราะว่าพี่อาจจะยังไม่ให้ไปใส่ลิงก์เฉยๆอ่ะไม่เป็นไร เออพี่ไม่เอาชีทที่ส่งออกให้น้องมาใช้เนาะอ่ะไม่เป็นไรครับอันนี้ชีทเวอร์ชันเก่า โอเคเนาะอ่ะมาขึ้นเรื่องของโมลและสูตรเคมีกันเลยครับวันนี้ครับ เรื่องของโมลและสูตรเคมีเป็นบทที่ห้าแล้วนะครับบทที่ห้าเห็นเนาะเคมีมีทั้งหมดกี่บทนะสิบสามหรือสี่บทนี่แหละเออเราถึงบทที่ห้าแล้วเห็นไหมเร็วมากครับ บทนี้เนี่ยเนื้อหาไม่เยอะมากครับน้องมีแค่ห้าหัวข้อห้าหัวข้อพี่คะ ตอนไป ตอนพันธะเคมีก็ห้าหัวข้อไม่ใช่เหรอครับแต่ไม่เรียนเยอะจังอันนั้นอันนั้นเป็นบทใหญ่ครับน้องเป็นบทใหญ่ออกข้อสอบบ่อยเนาะอีบทโมลและสูตรเคมีน่ะพี่บอกแล้วมันเป็นพื้นฐานของบทปริมาณสารสัมพันธ์เพราะมันไม่ออกเยอะมากนะครับแต่เขาออกเนาะเออซึ่งไม่ยากมากเลยครับน้อง มีห้าหัวข้อห้าหัวข้อนี่เป็นห้าหัวข้อเล็กๆนะครับ เล็กๆแต่ว่ามีหัวข้อสำคัญที่น้องต้องทำความเข้าใจน่ะอยู่ เอ่อ ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าหัวข้อสำคัญน่ะมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องโมล เรื่องโมลสำคัญสุดเห็นไหมสำคัญรองมาก็อันนี้อันดับหนึ่งเลยน้องเขียนได้เลยว่าอันนี้คือหัวใจหลักของบทนี้เพราะมันเห็นไหมเห็นชื่อบทไหมโมลและสูตรเคมีหัวใจหลักมันก็คืออะไรครับ โมล เรื่องโมลเนี่ยคือหัวใจหลักของบทนี้เลยนะครับ หัวใจรองมาก็เป็นเรื่องของโมลอะตอมซึ่งแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่อะไรมากแต่ว่าอ่ะติงไว้หน่อยก็ อันนี้เป็นสำคัญอันดับสอง ที่เหลือก็ไล่ๆเท่าๆกันเห็นไหม อ่ะน้องครับ หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาตอนสี่บทเมื่อกี้นี้คือม สี่เทอมหนึ่งเนาะต่อมาเนี่ยเราจะมาขึ้น เทอมสองละคือเนื้อหาเกี่ยวข้องกับอะไรครับเคมีเชิงคำนวณทั้งหมดนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับการคำนวณทั้งหมดนะครับน้องในวิชาเคมีเห็นปะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการคำนวณเกี่ยวข้องกับอะไรครับเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาเคมีเห็นปะดังนั้นเนี่ยน้องต้องทำไมครับ มันต้องเกี่ยวข้องกับคำนวณปริมาณสารต่างๆอย่างแน่นอน เห็นเนาะเพราะว่าในการคำนวณเนี่ยครับน้องเคมีจะคำนวณอะไรล่ะมันก็ต้องมีสมการเคมีมาถูกปะสมการเคมีที่มีสารต้นกลายเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนนะครับ ซึ่ง มีหลากหลายวิธีเลยครับน้องเพราะฉะนั้นบทเนี่ยน้องจะได้ฝึกฝนการคำนวณ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของหน่วยครับน้อง หน่วยเนี่ยเป็น สิ่งสำคัญมากเลยน้องสังเกตไหมตั้งแต่เล่มหนึ่งละตั้งแต่บทแรกเลยนะเรื่องของความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมีนะพี่สอนเรื่องหน่วยด้วยเพราะว่าเรื่องหน่วยเนี่ยสำคัญมาก เห็นปะหน่วย เมตรหน่วยกิโลเมตรน้องจะเอาสองหน่วยเนี่ยมาบวกกันได้ไหมไม่ได้น้องต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้เป็น mindset พื้นฐานที่น้องต้องรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะบวกลบ เลขกันน่ะน้องไม่ได้ดูแค่ตัวเลขละน้องต้องดูด้วยว่าหน่วยเดียวกันเปล่าเห็นปะน้องต้องมีสตินิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องน่ะจะเป็น เนื้อหาเชิงเคมีคำนวณตลอดไปแล้วคำนวณไปตลอด ใช่ไหมซึ่งมันสำคัญมากเลยถ้าน้องเรียนสายวิทยาศาสตร์เคมีเหมือนพี่นะครับสายวิทยาศาสตร์เคมีเนี่ยน้องได้คำนวณแน่นอนใช่ปะได้คำน้องได้ใช้ต่อชีวิตคือถ้าน้องจบเคมีมาน้องได้ใช้เคมีต่อชีวิตน้องก็ได้ใช้แต่ว่าถ้าเป็นเภสัชก็อาจจะไม่ได้อะไรหน่อยใช่ไหมสายสุขภาพก็อาจจะเจอเคมีแค่สอบ มากสุดคือตอนเรียนมหาลัยแล้วก็จะจบใช่ไหมคือเคมีคำนวณเนี่ยมันสำคัญกับน้องจนกว่าน้องจะเลิกเรียนเคมีแล้วหรือน้องไม่เกี่ยวข้องกับวิชาเคมีแล้วเนี่ยน้องถึงจะเลิกใช้นะครับ อ่ะมันสำคัญขนาดนั้นนะอ่ะน้องครับจำหน้าคนนี้ไว้ให้ดีๆนะครับน้อง คนนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าคนนี้สำคัญยังไงอ่ะ มาเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกที่พี่จะสอนคือเรื่องของมวลอะตอม นะครับ